ชวนเย่นหมิงไม่ใช่ว่าคุณจะโกรธฉันนะแต่ว่าคุณจะตายด้วยนะคุณรู้ไหม คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าคุณมีความสามารถอะไรกันแน่ สวัสดีชวนเย่นหมิง ฉันกงซีถัง แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่า คุณเราผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันนะฉันคงจะเศร้ามากแน่หากหาคุณไม่เจอนะคราวที่แล้วฉันเห็นว่าคุณต้องการแกนกลางภายในของสัตว์อสูรฉันหวังว่าฉันจะหาให้คุณไม่ใช่หรอกเหรอ ฉันกลับไปถามคุณปู่มาให้แล้วล่ะแล้วก็เจอในโกลัง ฉันมาที่สิงโจวเพื่อมอบแกนกลางภายในของสัตว์อสูรให้แก่คุณแกนกลางภายในของสัตว์อสูรเหรอ อย่างไรก็ตามฉันมีธุระสำคัญทางธุรกิจชั่วคราว ที่ต้องเข้าจัดการน่ะคุณมารับเองได้ไหม ได้คุณให้ที่อยู่มาฉันจะไปทันที ที่อยู่น่าจะเป็นที่นี่แหละ การ์ดจดจำใบหน้าล้มเหลว ขออภัยคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน ฮะเข้าไม่ได้เหรอ โจเหลียงหากนายไม่รับฉันตราบใดที่นายทำได้ดีพี่เสือดาวคนนี้จะปฏิบัติต่อนายอย่างดีเลยนะ เสือดาว วันนี้ฉันจะพานายไปดูโลกก่อนเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากพี่เสือดาว เฮ้ยชวนเย่นหมิง นายมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไง ฉันมาที่นี่เพื่อทำบางอย่างนะ โจเหลียงนี่คือเพื่อนของแกเหรอ อ๋อใช่ครับนี่คืออดีตเพื่อนร่วมงานของผมเองแหละ ชวนเย่นหมิงฉันได้แนะนำให้นายรู้จักนะนี่คือพี่เสือดาว เขาคือผู้ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ วิญญาณร้าย ในตัวของผู้ชายคนนี้จะต้องทำอะไรสักอย่าง ว่าแต่ดินทำอะไรอยู่หน้าประตูนี้เหรอทำไมไม่เข้าไปล่ะ เข้าไม่ได้นะสิเจ้าหุ่นกระป๋องนั้นบอกว่ามันจดจำใบหน้าไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าโจเหลียง เพื่อนของแกนี่ค่อนข้างไร้สาระมากเลยนะ แล้วถ้าไม่จ่ายเงินจะเข้าได้ยังไงล่ะฮ่าฮ่า พี่เสือดาวชวนยศหญิงไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงเข้าไม่ได้ล่ะ ฉันเห็นวัยรุ่นหลายคนก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้น ไม่มีความสามารถก็แบบปนกันไป ในทุ่งแห่งความหรูหราแล้วก็ส่งให้เพื่อนเพื่ออวดสักครั้งใช่ไหม ฉันได้รับคำเชิญจากคนอื่นนะ เอาเถอะหยุดเสียแซงเถอะนะฉันไม่เคยเจอใครทั้งนั้น ฉันเข้าใจหมดแล้วล่ะ อ๋อแล้วก็เพื่อเห็นแก่โจเหลียงฉันให้นายเข้าไปด้วยก็ได้นะ ชวนเย่นหมิงถ้าเข้าไปไม่ได้จริงๆก็ไปกับพี่เสือดาวก็ได้นะ ไม่นายไปก่อนเลยนะฉันจะรอใครสักคนมารับฉันน่ะฉันมารับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็จะไปจากที่นี่ทันที โจเหลียงเพื่อนของแกน่ะค่อนข้างจะงี่เง่ามากเลยนะ ฉันอุตส่าห์ออกหน้าให้เขาแต่เขากลับไม่ตามมาง่ายๆต้องปรับปรุงและระดับการหาเพื่อนของนายแล้วนะ สุภาพบุรุษหลายคนแขกของงานนี้ต้องเข้าสู่ระบบการจดจำใบหน้าแล้ว กรุณาสแกนใบหน้าก่อนถ้าคุณสแกนใบหน้าล้มเหลวคุณจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ หากคุณเป็นผู้เข้าร่วมชั่วคราวโปรดบอกชื่อโปรดบอกชื่อแขก ที่เชิญคุณมาให้เราทราบด้วย หนุ่มน้อยแกไม่ได้บอกว่าแกถูกรับเชิญมาหรอกเหรอ นายก็มาที่นี่ในทันทีแขกของนายเป็นใครกัน ฉันจัดการมันให้นายแล้วนะนายจะทำยังไงกันล่ะ สุภาพบุรุษท่านนี้แขกที่เชิญคุณมาเป็นใครเหรอ กงซีถัง ขอเวลาสักครู่นะ เออคุณครับต้องขอโทษด้วยนะ ผมไม่พบแขกที่คุณพูดถึงเลย เธอมาร่วมงานชั่วคราวโดยไม่ได้ลงทะเบียนหรอกมั้ง เจ้าหนุ่มแกนี่มันน่าร่าน่าทนจริงๆเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า โจ้เหลียงเพื่อนของนายแบบนี้ฉันแนะนำให้นายตัดความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเพื่อนที่อวดเก่งแบบนี้และไม่ยอมรับความผิดพลาดน่ะมันคบไม่ได้หรอกนะแกกับเขาเป็นเพื่อนกันฉันเริ่มสงสัยในตัวนายแล้วล่ะโจ้เหลียงเอ๋ย พี่เสือดาวคุณเข้าใจผิดแล้วจริงๆแล้วส่วนยุ่นหมิงน่ะ เอาล่ะเข้าไปกันเถอะงานเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้วโจ้เหลียง นายน่ะอยู่กับฉันและตัวตนของนายน่ะแตกต่างกันมากเลยนะ ระดับการหาเพื่อนของนายน่ะต้องปรับปรุงให้มากกว่านี้นะ ชวนเย่นหมิง ผ่านการจดจำใบหน้ายินดีต้อนรับ โจ้เหลียง ยังไงซะเราก็รู้จักกันฉันขอแนะนำนายหน่อยนะมีบางอย่างผิดปกติกับพี่เสือดาวคนนั้นน่ะนายควรอยู่ให้ห่างจากเขานะ อืมฉันเข้าใจแล้วล่ะ เวลาต่อมา ทำไมฉันไม่เห็นคุณเลยล่ะชวนเย่นหมิงคุณอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันอยู่ที่หน้าประตูกำลังรอคุณอยู่ เฮ้ทำไมไม่เข้ามาล่ะฉันอยู่ข้างในแล้วนะ รอฉันนะ คุณผู้ชายคุณต้องการทำอะไรอีกเหรอ ดูนั่นสิมีหางอยู่ข้างหลังนายด้วยล่ะ คุณผู้ชายแล้วคนล่ะ ฮะแปลกมากคนหายไปไหนกันนะ ฮ่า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  มีทองตารางดัก เฉพาะบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีเกียรติยศในงานเลี้ยงเท่านั้นที่จะได้นั่งตรงนั้น โจเหลียงรอตรงนี้จนกว่าจะเสร็จการซื้อขายนะ เราอาจจะมีสิทธิ์ได้นั่งบนนั้น เราอาจจะได้นั่งบน ที่ทองคำที่นั่นก็ได้นะ นายคือมืออาชีพครั้งนี้ต้องสำเร็จมันขึ้นอยู่กับความรู้ทางวิชาชีพของนายเข้าใจไหม พี่เสือดาวผมจะทำให้ดีที่สุดนะ เธอพูดอย่างนั้นฉันค่อยลงใจเป็นหน่อยตามพี่เสือดาวไปเถอะ ฉันจะพานายไปที่หนทางเปลี่ยนชีวิตของนายเอง สวัสดีคุณถัง สวัสดีคุณถังสวัสดีคุณถัง สวัสดีคุณถังฉันเสี่ยวเปา เสี่ยวเป่านะ นี่คือนามบัตรของฉันนะ ฉันอยากทำความรู้จักกับคุณนายถัง เดินช้าๆนะ อืม ไม่เห็นเหรอนั่นคือคุณนายถังเธอทั้งรวยและสวย ในการมีเพื่อนใหม่นายต้องสร้างเพื่อนที่มีพลังมากขึ้น แทนที่จะลดระดับตัวเองเพื่อนของนายซื่อส่วนเวียนหมิงนะยังดีไม่พอ จริงๆเหรอ ชวนเว่นหมิงกำลังทำอะไรอยู่ทำไมถึงยังไม่เข้ามาอีกล่ะ ซี่ถัง หวันยู น้องกอง เราเจอกันมาง่ายเลยนะ ถ้าฉันไม่ได้เชิญคุณมางานเลี้ยงที่นี่ ฉันคงไม่ได้เจอคุณแน่เลย บอกตรงๆเลยนะ หาแฟนยุ่งมากไหม พี่หวันยู ฉันไม่มีเวลาหาเพื่อนผู้ชายเลย แต่ว่านะคุณก็ควรหาเช่นกันนะ ฉันก็ยุ่งเหมือนกันไม่มีเวลาเหมือนกันทั้งนั้นน่ะ พี่หวานยู่คราวนี้ฉันมาที่สิงโจวเพื่อพบบุคคลหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักนะ ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ